สวัสดีครับร้านโกดังโกไบค์ครับวันนี้มี Z1000 ครับผม Z1000 คันนี้ปี 2015 ครับเป็นตัวเลขของโฉมปี 2016 นะครับ คันนี้ตัวเครื่องสีดำครับผม มาดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้จะเด่นเรื่อง ท่อโยชิมุระครับ ทั้งเส้นเลยฟูนะครับผม ก็การ์ดหม้อน้ำ crash bar แต่ ชิวหน้า ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับยางปี 2019 รถจอดนะครับมาดู เลขไมล์กันดีกว่าครับ ไมล์ 6,900 นะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากรถสายจอดเลยรับประกันนะครับไมล์แท้ ไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับ มีวัดโวลต์ koso ครับ ไฟบอกเกียร์กันสะบัดครับ ของ hyperpro RSC ตัว Top นะครับ สภาพโดยรวมกันครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับ รถสายจอดจริงๆครับยางเต็มๆยางปี 2019 ครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ บังโคลนหลังกันดีด ตีนเป็ดยางหุ้มเกียร์มีแต่มาแล้ว สภาพแบบนี้หายากนะครับ เฉพาะท่อก็เกือบแสนแล้วครับผม รถสภาพครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ รถสภาพพร้อมขี่ครับผม สภาพนี้หายากแล้วนะครับ รับประกันนะครับไม่แท้แน่นอน โซ่เดิมๆโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มสวย เครื่องสวย สายจอดสายจอด คันนี้มีเล่มแล้วพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันครับ นิ่มนิ่ม แน่นแน่นดูดูนะครับ ตามสไตล์ของโยชิมุระนะครับ คันนี้ปี 2015 นะครับ แต่เป็น โฉมตัวแรกของปี 2016 ครับ เครื่องสีดำ ตำหนิก็มีตรงนี้ครับ นิดนึงครับผม แล้วก็ตรงนี้มีรอยเปลี่ยนมานะครับทำสีมานะครับ แต่ว่าเก็บงานมาแล้วเจ้าของเขา น่าจะไปล้มแปะมาครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่มีชนไม่มีล้มแน่นอนครับ อันนี้ ซื้อขายก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ สภาพเครื่องครับ ไฟหน้า ดูกันยาวๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนกันอะไรกัน รถมีท่อเดิมให้นะครับ คอหน้าแล้วก็ชุดปลายท่อข้างหลังครับผม ท่อเดิมมีครบนะครับ ให้ไปด้วย สวยๆครับ รับประกันนะครับ ไมล์แท้แน่นอน ดูจานได้ครับ ไม่มีกินไม่มีอะไรนะครับ จานหลังครับ เป็นรถตัวพันที่ ราคาย่อมเยานะครับ ขอบคุณมากครับผม